สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิก พี่ๆน้องๆ แฟนเพจ Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้ตั้งแต่โควิดมานะครับ รอบสองมาแล้วก็เพิ่งจะได้มีลูกค้านะครับ ชื่อคุณอ้อมนะครับ เรียกใช้บริการเหมาวันนะครับ มาไหว้ปู่เจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ขอพรนะครับ แล้วก็ไปไหว้หลวงตามหาบัวนะครับ แล้วก็ไหว้พระมหาเจดีย์ที่กำลังสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับผมนะครับ ก็ขอให้คุณอ้อมมาขอพรปู่ก็ขอให้เจ้าปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ การงานราบรื่น การเงินราบรื่น มีโชคมีลาภนะครับ สมดังที่ตั้งใจไว้นะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ รวยรวยรวย รวยแล้วรวยอีกนะครับผม สาธุ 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 ก็ขอให้ได้กลับมาอีกเรื่อยๆนะครับผม มาไหว้ปู่มาเที่ยวอุดรนะครับ ก็ขอให้แนะนำเพื่อนฝูงมาเที่ยวอุดรอีกเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับนะครับ ทิ้งท้ายที่บ้านนาคาเฟ่นะครับ ไปนั่งชิลที่บ้านนาคาเฟ่ก่อนจะส่งสนามบิน แล้วก็ได้ซื้อเค้กมาฝาก2ชิ้นด้วยครับ ขอบคุณครับ